ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ Squishy Dare กันนะคะ ก็เหมือนท้าให้เราทำอะไรกับ Squishy นะคะ แต่เราทำแค่เพียง 3 อย่างนะคะ เพราะเราไม่ค่อยมี Squishy เยอะ อย่างแรก ตัด Squishy ค่ะ อันที่ 2 ก็แบบต้ม Squishy นะคะ อันที่ 3 ก็คือ dare ให้เราฉีก tag นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มอันแรกกันก่อนนะคะ อันแรกเราจะตัด Squishy อันนี้นะคะนิดเดียวนะ เราตัดแค่โคนมันนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ทำจริงนะคะ กรรไกรไม่คมเลยนะคะเนี่ย กรรไกรฝืดมากเลยนะคะ โอเคค่ะ นี่คือ Squishy ที่เราตัดนะคะ ก็นี่คือสิ่งที่ได้ออกมา เฮ้ยยัง slow อยู่เลยนะอันเล็ก โอเคค่ะ นี่จะดูรีวิวให้ดู ดูดิ จากที่โคนมันแหลม ดูสิครับทู่มาเลยค่ะ ก็อันนี้คือ tag นะคะ เราจะฉีก tag อันนี้ออกนะคะ นะคะเขา ให้ทำแบบนี้เลย ฉีกหรือไม่ก็ตัดก็ได้นะคะ แต่เราจะตัดเอา เสียดายมากเลยนะคะแล้วก็เก็บ ก่อนนะคะ โอเคค่ะ อย่างต่อไปที่จะต้องทำนะคะ แล้วก็ต้องทำนะคะ แล้วก็ต้องทำ ก็อย่างต่อไปที่ต้องทำก็คือต้องทำนะคะ คือ ทำให้ Squishy เดือดนะคะ เปลี่ยนตัวอะไรกัน น้ำค่ะ ไม่ต้องเอาเยอะนะคะ แต่เอาน้ำอุ่นหรือร้อนก็ได้นะคะ แต่เราจะเอาน้ำอุ่นเพราะกลัว เผานะคะ นี่คือ Squishy ที่เราจะ เอามาทำกันนะ อันนี้คือเคยทำเป็นรอบภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ ก็ไปดูได้นะเนี่ย ผล อ่ะ จุ่มลงไปเลยนะ Squishy ตัวนี้ถ้ามีชีวิตจริงๆ คงบอกว่า โดนสิแหละอีกแล้วนะสิเราโดนประจำนะคะ คือไม่มี Squishy ตัวไหนที่กล้าทำอีกแล้วนะคะ ก็มีแค่3ตัวนี้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูผลที่ออกมาก่อนเลยนะคะ ดูนะคะฟองมัน สกุชชี่มันเป็นแค่ฟองน้ำนะคะ แต่ว่ามันมี high quality นะคะ ก็คือฟองน้ำมาตรฐานดีนะคะ ดู <gasps> ซ้ำเลยอ่ะ ขาดเลย แล้วตรงนี้ก็ขาดใหญ่ขึ้นนะคะ ดูสิ โอเคค่ะ เราจะมาดูรีวิวและผลที่ออกมากันนะคะ อย่างที่หนึ่งค่ะ ไอติมโคนนะคะ คือแบบเสียดายมากเลยนะคะเนี่ย ดูสิคะ แล้วก็ อย่างที่สอง อันนี้ยิ่งเสียดายเข้าไปใหญ่นะคะเนี่ย โอเค ยิ่งเสียดายเลยอะ ดูดิ ฉีกเลยนะคะ เนี่ยฉีกเลยนะคะ เห็นไหมคะ ฉีกค่ะ แล้วก็ฉีกตรงนี้อีกด้วย ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ติดตาม แล้วก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ เดี๋ยวจะหาคลิปวิดีโอที่สนุกๆมานำเสนออีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย